สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรี บีพีฟาร์มนะคะในวันนี้เราก็จะมาเริ่มกิจกรรมกันแล้วนะคะในกิจกรรมปลูกผักหน้าหนาวนะคะซึ่งโบก็จะอัปเดตนะคะในแต่ละวันว่าโบทำอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้เป็นวันแรกนะคะโบก็จะพาคุณผู้ชมนะคะมาเพาะเมล็ดกันนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะคุณผู้ชมก็จะมีเป็นกล่องพลาสติกนะคะคุณผู้ชมจะใช้เป็นกล่องทึบกล่องใสอะไรก็ได้นะคะเป็นกล่องพลาสติกนะคะแล้วก็จะมีเป็นกระดาษทิชชู่นะคะวันนี้โบจะพาคุณผู้ชมเพาะแบบใส่กล่องพลาสติกที่รองด้วยกระดาษทิชชู่นะคะเพราะว่าถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยมันจะได้เพาะ งอกได้ง่ายๆนะคะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะเป็นเมล็ดพันธุ์อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ กรีนคอร์สนะคะคุณผู้ชมเป็นเมล็ดพันธุ์กรีนคอร์สนะคะซึ่งโบเลือกกรีนคอร์สมาเพราะว่าเป็นผักที่ปลูกง่ายนะคะแล้วก็รสชาติดีนะคะแล้วก็ลูกค้าน่ะจะชอบตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ไหนนะคะต้องชอบกรีนคอร์สแน่นอนนะคะ โบก็เลยเลือกกรีนคอร์สนะคะมาพาทุกคนปลูกในวันนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะคะคุณผู้ชมเป็นไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยเห็นหรือเปล่านะคะที่โบจะใช้ทางด้านปลายตัดนะคะคุณผู้ชมในการ เพาะนะคะในการแทบแทบแทบเมล็ดนะคะเพื่อที่จะมาใส่ในกล่องกระดาษทิชชู่แบบนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็นน้ำเปล่านะคะคุณผู้ชมใช้เป็นน้ำเปล่านะคะหรือว่าใครจะใช้เป็นขวดฟอกกี้ก็ได้นะสำหรับโบน่ะมัน ไม่รู้ว่าเอาไว้ไหนนะคะโบก็เลยไม่ได้เอาฟอกกี้มาก็เลยใช้เป็นขวดน้ำแบบนี้นะคะอันนี้ก็เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะคุณผู้ชมก็หยิบทิชชู่มานะคะจะใช้เป็น สองแผ่นก็ได้นะคะแต่ว่าโบใช้เป็นแผ่นเดียวนะคะเพราะว่าอันนี้มันหนาอยู่นะคะใช้เป็น หนึ่งแผ่นสองแผ่นก็ได้นะคะวางลงแบบนี้นะคะวางลงไปเลย เนี่ยวางลงไปเลยนะคะแล้วก็ เราจะมาเทน้ำใส่นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะฟอกกี้ก็ได้บางๆนะคะเทลงไปเลยเนี่ย แล้วก็เอียงเพื่อที่จะให้ น้ำมัน ทั่ว กระดาษทิชชู่นะคะคุณผู้ชม ชืบ แล้วก็เทลงไปเลยนะคะเทลงไปเลย ให้ชุ่มขนาดไหนนะคะคุณผู้ชมชุ่มขนาดไหนเนี่ยเอาประมาณนี้นะคะเทลงไปเลยแล้ว น้ำที่เหลือเนี่ยเราก็เททิ้งนะคะคุณผู้ชมเททิ้ง อ่ะ เนี่ยเทจน มันไม่หยดแล้วนะคะจะพอดีเนี่ย ดูดูเอียงๆเนี่ยค่ะเนี่ยเทจนมันไม่หยดเนี่ยนะคะ นี่เทลงไปเลยแล้วค่อยเทออกนะคะจน แล้วก็เราค่อยเทน้ำออกจนน้ำมันไม่หยดอันนี้ก็จะพอดีนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าบางท่านเนี่ยเพาะและไม่งอกเนื่องจากว่ากลัวเปียกนะคะกลัวทิชชู่จะเปียกเกินไปหรือเปล่านะคะก็เลยพรมน้ำน้อยนะคะมันก็ทำให้เมล็ดแห้ง กระดาษทิชชู่แห้งนะคะคุณผู้ชมมันก็ ความชื้นมันไม่พอมันก็ไม่งอกนะคะคุณผู้ชม อันนี้โบก็อ่ะให้ให้ดูอีกนะคะถึงแม้ว่าเราจะเทเยอะแบบนี้นะคะก็สังเกตดูว่าเท่าไหร่พอดีเนี่ย ให้เทออกนะคะคุณผู้ชมเททิ้งไปเลยนะคะ จนมันไม่หยดออกมาแล้วนะคะจนมันไม่หยดออกมาแล้วแบบนี้คือพอดีนะคะ โอเคสำหรับกระดาษทิชชู่เรียบร้อยนะคะโอเคหรือเปล่านะคะ เนี่ยก็คือไม่แห้งแล้วก็ไม่เปียกชื้นจนเกินไปนะคะไม่ไม่ให้น้ำจนลอยนองอยู่ในกล่องนะคะ อันนี้โบต้องเน้นนะคะเพราะว่าหลายท่านเนี่ยเพาะไม่ค่อยงอกนะคะเนื่องจากว่าทิชชู่แห้งเกินไปนะคะ ทีนี้เราก็มาเทเมล็ด ลงนะคะอันนี้เป็นกรีนคอร์ส เทเมล็ดลง แบบนี้อันนี้โบจะเพาะอยู่ที่อ่าหนึ่งแผ่นฟองน้ำนะคะหรือว่าเก้าสิบหกช่องนั่นเองนะคะเก้าสิบหกช่องอ่าให้ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ย แล้วก็จะใช้เป็นด้านปลายตัดแบบนี้นะคะเดี๋ยวโบต้องค่อยๆ ทำนะคะเพราะว่าโทรศัพท์มันไม่โฟกัสเดี๋ยวทุกคนไม่เห็นนะคะ เนี่ยโบจะใช้ทางด้านปลายตัดนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มาจิ้มที่ฟองน้ำเปียกๆแบบนี้นะคะมีแมลงลงแล้วมาจิ้มที่ ฟองน้ำเปียกๆแบบนี้แล้วก็ ให้ดูใกล้ๆก่อนค่อยๆไปพร้อมๆกันนะคะค่อยๆไปแล้วก็มาจิ้ม แท็บลงแบบนี้นะคะเห็นหรือเปล่า นี่เดี๋ยวนะคะค่อยๆไปพร้อมๆกัน จิ้มใหม่ เห็นหรือเปล่าไม่โฟกัสนะคะเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเห็นนะคะมันจะมีฝั่งหนึ่งนะคะที่เป็นฝั่ง แหลมๆนะคะเป็นฝั่งแหลมๆและอีกอันนึงมันจะเป็นด้านที่ทู่ๆนะคะด้านแหลมๆเนี่ยจะเป็นด้านที่รากจะออกมานะคะคุณผู้ชมเป็นด้านที่รากจะออกมาให้เรานะหันรากลงข้างล่างนะคะให้ไปทางเดียวกันแบบนี้ชื่อ อ้าวไปไหนแล้วอ่ะเดี๋ยวโบต้องกดโฟกัสก่อนเดี๋ยวทุกคนไม่เห็นนะคะ นี่อ่ะ แท็บลงไป แล้วก็เอาขึ้นมาใส่ กล่องแบบนี้นะคะเนี่ยเห็นหรือเปล่า แบบนี้แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะทำไปเรื่อยๆชึบสอง สาม สี่อันนี้เราจะใช้ถี่หรือห่างก็ได้นะคะไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงรากมันก็จะงอกลงข้างล่างอยู่ดีนะคะคุณผู้ชมนี่ แต่ว่ากล่องโบมันใหญ่อยู่นะคะแล้วโบจะเพาะแค่ร้อยกว่าเมล็ดนะคะเผื่อไว้เผื่อว่ามีเมล็ดที่ไม่งอกนะคะคุณผู้ชมเราก็จะได้เอาตัวนั้นมาใส่แทนนะคะ อ่ะแล้วค่อยๆทำไปด้วยกันนะคะไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆทำนะคะมือใหม่ อ่าเนี่ยได้กี่เมล็ดแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เนี่ย โบจะ เพาะอยู่ อ่า ปลูกอยู่ เก้าสิบหก ต้นใช่ไหมคะ แล้วทีนี้น่ะ เราก็ต้องเพาะเผื่อนะคะ เราจะปลูก เก้าสิบหก เราจะเพาะแค่ เก้าสิบหก ไม่ได้นะคะ เราต้องเพาะเผื่อไว้ด้วยสักอีกประมาณ สิบ ต้นนะคะ ประมาณ สิบ ต้นเนี่ย เผื่อว่า อา อาจจะมีปัญหาในระหว่างการปลูก เราก็จะได้เอาต้นที่เราเพาะเผื่อเนี่ยไปแทนกันได้นะคะ เราก็จะปลูกได้ เต็มจำนวนที่เราต้องการนะคะ ก็คือ สิบ เก้าสิบหก ช่องนะคะ หรือว่ากล่องโฟมอยู่ สิบสอง ใบนะคะ คุณผู้ชม เนี่ยโบก็จะทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่โบพาคุณผู้ชมทำนะคะ ทำเป็นคลิป แยกดูต่างหาก แล้วก็จะเป็นการหว่านเมล็ดลงในฟองน้ำเลยนะคะ แต่ว่าตัวนั้นคุณผู้ชมก็สามารถทำได้เหมือนกัน โบก็ได้ทำคลิปไว้ให้ดูแล้วนะคะ แต่ว่าถ้ามือใหม่เนี่ยโบอยากให้ทุกคนลองแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ารากมันจะได้ตรงนะคะ แล้วก็ เวลาที่เราปักลงฟองน้ำเนี่ย มันก็จะได้ง่ายนะคะ ใบไม่จุ่มน้ำนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ ต้นไม่ยืดด้วยนะคะ เนี่ยใครที่ยังไม่เริ่มปลูกเนี่ย เริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คุณผู้ชม เริ่มทำไปพร้อมๆกันเลย ในตลอดระยะเวลา สี่สิบ ถึงสี่ ถึงห้าสิบ วันเนี่ย ท่านจะใช้เวลาอยู่ประมาณ ไม่เกิน สี่สิบห้า วันนะคะ หรือว่า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด นะคะ รวมเพาะเมล็ดด้วยนะคะ ในการนับเมล็ดเนี่ย เราจะ ในการนับอายุของผักสลัดเนี่ย เราจะนับ วัน ที่เราเอาออกรับแสงเป็นวันแรกนะคะ โบจะนับวันที่เราเอาออกรับแสงเป็นวันแรกนะคะ เป็นอายุหนึ่งวันนะคะ แล้วก็นับไปเรื่อยๆเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงอายุ สี่สิบ ถึง สี่สิบห้า วันเนี่ย ปกติแล้วนะโบจะเก็บผักอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ สามสิบแปด วันโบก็เริ่มเก็บแล้วนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าลูกค้าเนี่ยมารอซื้อแล้วนะคะ เนี่ยแม้ว่าเราอยู่บ้านนอกเนี่ย เราก็ ทำขายได้นะคะ คุณผู้ชมทำขายได้นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องลองตลาดก่อนนะคะ ว่าที่พื้นที่บ้านของเราน่ะ เขาชอบผักแบบนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางที่เนี่ยชอบซื้อ กินนะคะ เราก็สามารถที่จะขายได้ แต่ว่าในบางพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่ชอบซื้อกินนะคะ แต่ว่าชอบที่จะปลูกทานเองอะไรแบบนี้นะคะ มันก็อาจจะยากหน่อยนะคะ ถ้าเราจะแบบ ขาย แล้วก็ไปส่งลูกค้าแบบนี้นะคะ มันอาจจะยาก เราก็ต้องไปออกตลาดอย่างนี้นะคะ คุณผู้ชม สำหรับโบน่ะลูกค้าก็จะเป็นเพื่อนที่ทำงานนะคะ เป็น เพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานนะคะ เวลาที่เราทำอะไรเนี่ย เราก็โพสต์ลงหน้า Facebook ของเราเนี่ยแหละนะคะ เป็นการประชาสัมพันธ์เนาะ เป็นการประชาสัมพันธ์ว่าเนี่ยเรากำลังจะปลูกผัก นะ เราทำอันนี้นะ เผื่อแล้วก็เผื่อมีคนสนใจใช่ไหมคะ แล้วก็ เขาก็จะมาช่วยอุดหนุนใช่ไหมคะ เขาก็จะได้รู้ว่าเนี่ย ทำอะไรอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าเราปลูกจนจะได้เก็บแล้วเพิ่งโพสต์ขายนะคะ ถ้าทุกอย่างมันเป็นสตอรี่เนี่ย คน คน คนมักจะ ให้ความสนใจมากกว่านะคะ ไม่ได้โพสต์ ไม่เคยโพสต์อะไรเลย มีแต่โพสต์แบบ เรื่องอื่นๆไปนะคะ ไม่เคยโพสต์เรื่องผักแต่มาจู่ๆปลูกแล้วจะมาโพสต์เรื่องผักเนี่ย เขาก็เอ๊ะจริงหรือเปล่า ปลูกจริงหรือเปล่า <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชม หน้าเฟซของเรามันก็เหมือนเป็นพื้นที่ประชาสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ ให้ลูกค้าได้รู้ เพื่อนในเฟซของเราได้รู้นะคะ ในกลุ่มพวกกลุ่มในอำเภออย่างเงี้ย ของกินในอำเภอแบบนี้เราก็ไปโพสต์ว่า มีผัก ไฮโดรโปนิกจำหน่ายนะ อะไรแบบนี้นะคะ จะส่ง หรือเปล่า หรือว่ารับที่สวนแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมในการในช่องทางการขายเนาะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ย ด้วยความที่โบนะไม่ไม่ได้มีเวลาอยู่บ้านประจำนะคะ เนื่องจากว่าโบก็ไปทำงานนะคะ โบก็ไปทำงานประจำนะคะ โบก็เอาไปฝากให้ป้าขาย ที่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ไปให้ป้าขายให้อีกหมู่บ้านหนึ่ง ก็ได้เก็บขายทุกๆอาทิตย์นะคะ โบขายเป็นกิโลนะคะ คุณผู้ชม ขายเป็นกิโล กิโลละหนึ่งร้อยบาท ต้นหนึ่งเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าต้นเล็กๆเนี่ยก็จะประมาณแปดสิบกรัม อะไรประมาณนี้นะคะ ต้นใหญ่เนี่ยก็อาจจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ประมาณนี้ ชึบ อันนี้โบก็จะเพาะ ไว้เรียบร้อยนะคะ ได้กี่แถวแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแถวแล้วนะคะ อันนี้ก็มองไม่ค่อยเห็น <laughs> มองไม่ค่อยเห็น ระยะเวลาที่เราเพาะเนี่ยเมล็ดเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาอยู่สองวันด้วยกันนะคะ ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ในตู้เย็นแล้วก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อยู่ข้างนอกตู้เย็นนะคะคุณผู้ชมรวมเป็นสองวันไม่ใช่ว่าเพาะหนึ่งวันแล้วเมล็ด เอาอ่าเพาะในหนึ่งวันในตู้เย็นแล้วเมล็ดไม่งอกยังไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมให้เวลาเขาหน่อยนะคะ ให้เวลาในการให้เขางอกหน่อยนะคะ เต็มเต็มที่นี่ก็สี่สิบ อ่าถ้า รากยังงอกไม่ยาวก็ให้อีกหนึ่งวันเต็มที่อีกหนึ่งวันเป็นสามวันแค่นั้นนะคะ แต่ว่าถ้าสามวันแล้วเมล็ดยังไม่งอกเนี่ยก็น่าจะสงสัยแล้วว่า จะไม่งอกเลยนะคะ อาจจะต้องเพาะใหม่นะคะคุณผู้ชม นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการเพาะเมล็ดเนี่ยถ้าเราจะปลูกเก้าสิบหกถ้าอ่ะสมมติว่าเราจะปลูกอ่า ยี่สิบต้นอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมก็เพาะเผื่อสัก สามสิบเมล็ดนะคะเผื่อว่ามีเมล็ดบางเมล็ดที่มันไม่งอกนะคะหรือว่าบางเมล็ดงอกออกมาแล้วแต่ว่าอาจจะมีปัญหาตอนที่เราเอาหยิบลงในฟองน้ำนะคะหรือว่าอนุบาลไปสักพักแล้วต้นกล้ามีปัญหาเราก็จะได้ไม่ไม่เสียเวลาเพื่อที่จะมาเพาะใหม่เพื่อให้มันเต็มช่องฟองน้ำของเรานะคะคุณผู้ชมอ่ะเสร็จแล้วโบก็จะ ปิดฝาไว้นะคะอันนี้น้ำเราใส่ชุ่มแล้วเราโบไม่ได้ฟอกกี้อีกนะคะแต่ว่าถ้าใครกลัวว่า อ่ะมันชุ่มไม่พอก็ใช้ฟอกกี้ฉีดอีกนิดนึงนะคะแล้วก็ค่อยปิดฝา แล้วก็ไปนำเข้าในตู้เย็นนะคะก็คือวางไว้แบบนี้แหละวางไว้แบบนี้ก่อนนะคะเอาไว้ในตู้เย็นแล้ววางไว้แบบนี้ก่อนนะคะ อ่า ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเวลาช่วงเดียวกันเนี่ยเราก็จะมาเปิดดูนะคะว่าเขาจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ